สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พี่หน่อยพามาสวนเจ้าของค่ะ เฮ็ดเวียกบ่ทันแล้ว เข้าหน้าร้อนแล้วตอนนี้ พริกได้เดือนกว่าค่ะ เข้าหน้าร้อนแล้วพี่หน่อยก็เลยเอาฟางมาคลุมให้พริกค่ะ หลังจากที่ได้หญ้าออกแล้ว เราก็จะให้ปุ๋ยแล้วก็ขี้ไก่ค่ะ ขี้ไก่แกบ แล้วทีนี้เอาฟางมาคลุม การคลุมฟางนี่เพื่อลดการคายน้ำค่ะ แล้วก็รักษาความชุ่มชื้นให้ดิน วิธีเพิ่นเอิ้นว่าห่มดิน การห่มดินค่ะ เพื่อให้รอดพ้นหน้าแล้ง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการปรับปรุงดิน ทำให้ดินร่วนซุยค่ะ ช่วงนี้พี่หน่อยก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใด มีอยู่สี่แถว เฮ็ดบ่ทันแล้ว แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นการแบบเพื่อบ่ให้วัชพืชขึ้นหลายค่ะ ยิ่งเฮาให้น้ำหลาย พวกหญ้าก็แฮ่งขึ้น การคลุมฟางก็เป็นวิธีอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือจั่งแถวนี้ หดน้ำก็หดยังเปียกชุ่มอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็คายน้ำไป ใบก็เหมือนขาดน้ำ แต่ตัวนี้นี่เขียวค่ะ ก็เลยว่าจะ ฟางเฮาก็มีอยู่แล้วนะคะ ขนมา คือจั่งว่านี่ก็กำลังแตกพุ่มค่ะ แตกพุ่มแล้วก็ออกดอกมา มันออกดอกทีนี้พี่หน่อยประมาณเป็น 10 กว่ามื้อแล้วค่ะ บ่ทันได้พ่นยา แต่ว่าพี่หน่อยใส่น้ำหมัก เพราะน้ำหมักเหล้าขาวค่ะ พ่น 3 มื้อ แล้วก็พวกฮอร์โมนนะ 3 ถึง 5 วันจะพ่น ตัวนี้พริกเป็น เหมือนมันน่าจะแมงวันทองมาไข่ แต่ทีนี้พอพ่นยา ก็เลยเหี่ยว พวกนี้ก็จะพ่นให้อาหารด้วยแคลเซียมโบรอนอยู่ค่ะ ต้นพริก ตัวนี้พวกนี้500ค่ะ 500ต้น กำลังปลูกใหม่ ตะปะจะแปะอีก 500 แต่ว่าปลูกไปแล้ว เพิ่งได้ 400 ยังเหลืออีก 200 ม่วนนี้ก็จะเฮ็ดให้มันแล้วค่ะ ก็จะ เฮาเฮ็ดสวน เริ่มสุกแล้ว นี่ขนาดมื้อเช้านี่รดน้ำอย่างชุ่มนะ เริ่มแห้งแล้ว ม่วนบ่ทันได้คลุมค่ะ วันนี้ก็จะคลุม ฟางเขาก็ไปกวาดมาจากไฮ่นานะคะ มากองไว้เนี่ย เดี๋ยวผ่านไป นี่มันก็ย่อยสลาย เฮ็ดให้ดินเฮาดีขึ้นค่ะ ดินไม่แน่น เวลาเฮารดน้ำ มันก็เฮ็ดให้ดินบ่แน่น มีอากาศ ต้นพืชก็ชอนไชรากหาอาหารได้ดี คลิปนี้ก็มาคลุมฟางค่ะ บักพริก กำลังพอ <laughs> ได้แน่ปีนี้ กำลังเป็นหน่วยดี ก็